สวัสดีครับต้อม โปงลาง Channel มื้อนี้ผมสิมาสอนพี่น้องดีดพิณลายภูไทนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อม โปงลาง Channel นะครับมื้อนี้ผมสิมาสอนพี่น้องดีดพิณลายภูไทนะครับ เป็นลายที่นิยมฝึกหัดสำหรับมือใหม่นะครับ ทำนองนี้นะครับผมเรียบเรียง มาจาก ทำนองกาฬสินธุ์ส่วนหนึ่งแล้วก็ทำนองของอาจารย์ทองใสนะครับของอีพ่อทองใสเฮานี่แหละนะครับ เอามาผสมผสานกัน คัดลูกเล่นคัดเนื้อหาคัดสาระมาสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนใหม่เริ่มฝึกใหม่นะครับบ่ให้มันยากเกินไปแล้วก็คงเนื้อหาคงลูกเล่นที่ม้วนๆของถพอไว้นะครับเอาให้มาให้ เอามาให้พี่น้องได้เรียนรู้กันได้ฝึกฝนนำกันนะครับเรียนไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนที่จะเรียนกันพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้นี่เด้อพี่น้องครับเพราะเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อๆไปนะครับแล้วพี่น้องท่านใดท่านใดมีพิณอยากได้พิณกะสามารถติดต่อเขามาได้นะครับราคาบ่แพงนะครับ สนใจอยากได้เครื่องมือเครื่องใหม่ที่เอาไปฝึกหัดฝึกเล่นหรือจะเอาไปออกงานกะ สอบถามเขามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิเรียนในเบื้องก้อนจักรอบหนึ่งนะครับพี่น้องครับเพราะเป็นแนวทางนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับอ่า ลายคำว่าลายของดนตรีอีสานเนี่ยมันบ่ตายตัวมันสามารถเพิ่มวรรคนั้นเพิ่มลูกเล่นแบบซี่เพิ่มลายหม้องนี้ม่วนก็เอาไปไปสอดแทรกได้ไปเพิ่มได้นะครับบ่ตายตัวแล้วแต่เราสิเล่นจั่งใดให้มันให้มันม่วนนะครับอ่าบ่มีผิดบ่มีถูกมีแต่ม่วนหรือบ่ม่วนอ่าตั้งสายการตั้งสายคือเก่าครับพี่น้องครับมีลามี ตั้งสาย A minor คือเก่านะครับ ผมสิบ่พยายามเฮ็ดให้มัน วุ่นวายบ่เฮ็ดให้มันสับสนเอาแบบง่ายๆนะครับพี่น้องจะได้ฝึกเรียนรู้ได้เร็วๆนะครับบ่เฮ็ดให้มันยากนะครับเฮ็ดให้มันง่ายๆอ่า โน้ตวรรคที่หนึ่งนะครับ อ่า นะครับ อ่าเสียงโดนะครับ โดตัวนี้ควบ โดกับซอน นะครับนิ้วเดียวนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับดีด เสียงดนนะครับดน เห็นบ่ครับพี่น้องครับ ปล่อยสายนะครับ ดนลาโดเรมีซอนโดโด นะครับ ลาปล่อยสายสายสองโดเร สายสองมีซอน โดโด นะครับ เอาใหม่นะครับโดนลาโดเรมีซอนโดโด นะครับลาโดเรมีซอนนะครับดีดมีก่อนแล้วกดซอนน้ำก้นนะครับเป็นเสียงซอน นะครับมันจะหวานขึ้น ซอนโดโดนะครับวรรคต่อไป นะครับเล เลสายสองเลลาโดเรมีซอนโดโด นะครับ เล ลาโด เรมีซอน โดโด นะครับ เล ลาโดเรมีซอนโดโด นะครับต่อไปวรรคที่สองวรรคต่อไปนะครับ ลาปล่อยสายลาโดนะครับควบไปเลยนะครับ เรมีซอนมี นะครับลาโดเรมีซอนมี นะครับต่อไป ลาลาสายหน่อยนะครับสายหนึ่ง ลาซอนซอน นะครับลาแล้วก็ซอนซอน เรมีซอน มี เอาใหม่นะครับวรรควรรคนี้นะครับลาโดเรมีซอนมี ลาซอนซอนเรมีซอนมี อ่า ต่อไปนะครับ นะครับลาซอนเลมีซอนลาอ่าตัวนี้เทคนิคพิเศษนะครับลาซอนเลมีซอน เมื่อเขากดซอนตัวนี้เราเลื่อนมาเลยครับลา นะครับ ต่อไป โด บอกครับโด กดลาก่อน โด มีซอนลาโดลา นะครับ โด มีซอนลาโดลา วรรคต่อไปนะครับ เล นะครับกดกดโดก่อน เล โดซอนลาโดลา เล โดซอนลาโดลา อ่า ผมสิไปเร็วเลยนะครับพี่น้องครับพี่น้องท่านใดบ่ทันก็กดหยุดแล้วก็กดรีแล้วก็เบิ่งใหม่เรียนใหม่นะครับจนกว่ามันสิได้ นะครับ ต่อไปลูกขึ้นสูงลูกนี่มันครับ ซอนมีนะครับซอนมีเลโด ซอน มีเลโดซอนลาโดลาวรรคต่อไปนะครับ เลนะครับเลโดโดซอนเลมีซอนมี เลนะครับเลโดโดซอน เลมีซอนมี เลสูงโดโดซอน เลมีซอนมี ต่อไปนะครับ ลาซอนเลมีซอนมี ลาไทยหนึ่งนะครับซอนเลมีซอนมี อ่าแล้วก็ ลาซอนมีเล โด ลาซอนซอนสายบนลาลูกมันสิลงนะครับลูกลง ลาซอนมีเล โดลาซอนลาลาโดเลมีซอนเลมีเลโดเลโดลาซอนล เสียงฝนตก โคราชฝนตกแห้งหายพี่น้องนะครับ ฟืนไฟ ลาโดเรมีซอนเรมีเรโดเรโดลาซอนลา อ่าจบแล้วนะครับพี่น้องครับบ่ยากบ่ยากอ่าค่อยๆฝึกค่อยๆหยุดแล้วก็ฝึกไปทีละวรรคทีละวรรคอ่าลูกพิเศษลูกมื้อนี้นะครับอ่าเราก็สิเห็นซุ้มอาจารย์เพิ่นเก่งๆนะเพิ่นเล่นนะครับมันคือม่วนแท้ นะครับฟังแล้วคือเป็นตาฟังมันคือม่วนเพิ่นเล่นลูกใดนะครับลูกที่ผมสอนเมื่อกี้แหละครับพี่น้องครับค่อยๆฝึกเอานะครับบ่ยากบ่ยาก อ่าเดี๋ยวมาเล่นพร้อมกันเบิ่งนะครับพี่น้องครับ อ่าประมาณนี้นะครับค่อยๆฝึกค่อยๆหัดเอานะครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เริ่มฝึกใหม่ที่เริ่มเรียนใหม่นะครับมีปัญหาสงสัยอิหยังก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ อ่าก่อนจากกันให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนอยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนทุกคนนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ